Up on the housetop, reindeer.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุจุมอีกแล้วนะคะ จากช่อง JJ IN THE UK นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องรถเมล์กัน ค่ะรถเมล์นะคะ
In line with Scottish Government advice,
นะ อุ้ย
you must wear a face covering
เนี่ยเขากำลัง
when travelling the bus
บอกนะคะว่าอยู่บนรถเนี่ยต้องใส่นะคะ
unless exempt.
หน้ากากด้วยนะทุกคนนะนะคะสำหรับเมืองที่หนูจุ๋มอยู่หรือว่าเอดินบะระเนี่ยนะคะ ค่ารถหรือว่าค่าเดินทางเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้หนูจุ๋มก็นะอธิบายนะคะแบบว่านะสักเล็กน้อยนะคะสำหรับค่ารถเมล์หรือว่าค่าเดินทางเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าการเดินทางโดยรถบัสที่เนี่ยแบบสะดวกมากๆมากๆมากๆที่สุดนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหลายๆครอบครัวเนี่ยนะคะนิยมเดินทางโดยรถบัสนะคะ เราจะไม่ค่อยนิยมในการใช้รถสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านะรถเนี่ยคือรถราคาอาจจะไม่แพงหรอกแต่ว่าพวกแบบภาษีนะคะแบบอาจจะเป็นแบบว่าภาษีประกันนะคะหรือว่าเป็นภาษีถนนค่าซ่อมบำรุงอะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างแพงนะคะแล้วก็มันไม่สะดวก ด้วยโดยเฉพาะเรื่องที่จอดรถนะคะหลายๆคนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะนั่งรถเมล์กันส่วนใหญ่นะคะอยากจะบอกว่านะคะรถเมล์เนี่ยคือแบบโหแบบทุกที่ทุกหนทุกแห่งไปได้หมดนะคะคือแบบว่าคือแบบสะดวกมากเป็นเมืองที่แบบว่าขนส่งสาธารณะโดยเฉพาะรถเมล์นี่คือดีมากๆเลยค่ะคือเราแทบแบบไม่ต้องซื้อรถใช้ก็ได้นะคือที่เนี่ยแบบโหรถเมล์ตลอดทั้งวันทั้งคืนคือแบบดีมากกลับไปเมืองไทยทีนะขอบ่นนิดนึงนะแบบกลับไปเมืองไทยทีแล้วบอกว่านะแบบโหสาธารณะขนส่งแบบแย่มากไปไหนทีก็ลำบากถ้าไม่มีรถส่วนตัวนี่คือแย่แต่ที่นี่คือแบบรถส่วนตัวนี่คือแบบมีหรือไม่มีก็ได้อย่างเช่นหนูจุ๋มอย่างเงี้ยหนูจุ๋มแบบเออพี่ลิงนะซื้อรถซื้อแล้วแบบจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้เพราะว่าแบบนะมันเอาขับไปทำงานก็ไม่มีที่จอดใช่ไหมก็นะเป็นรถเมล์ก็สะดวกกว่าค่ะก็เลยแบบอ่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคือสบายด้วยนะหลับนั่งหลับเงี้ยหลับไปทำงานด้วยก็ได้นะก็เลยแบบอ่ะขายรถทิ้งไปแล้วกันใช้รถเมล์กันค่ะนะทุกคนเดี๋ยวหนูจุ๋มให้ดูนะคะรถนะคะที่นี่นะทุกคนนี่นะคะข้างหน้านี่มีไฟเสียบ
Next stop, Churchill.
ยู เอส บี ด้วยนะทุกคนถ้าเผื่อแบบใครจะชาร์จพวกแบบว่าโทรศัพท์โทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ได้อยู่นะ
Who wouldn't go?
นะข้างบนนี้ก็จะมีนะคะแบบเวลามีป้ายมีแบบว่า next stop นี่คืออะไรนะคะแล้วก็มีประกาศเรื่อยๆนะทุกคนว่าเนี่ยสถานีต่อไปเนี่ยมันเป็นอะไรป้ายอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกได้ว่าแบบสะดวกมากๆเลยนะทุกคนนะมีระบบแบบ ซี ซี ที วี นะคะสามารถแบบว่านะดูได้ตลอดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะกับผู้โดยสารหรือว่ารถคันนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะรถเนี่ยเขาจะมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีด้วยนะทุกคน อยากจะบอกนะคะว่าเก้าอี้คือดีมากๆนะคะ หนูจึงสามารถนั่งแล้วก็พิงหัวเงี้ย คือนั่งในระยะไกลได้แบบโหได้สบายเลยอะทุกคน แล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะทุกคน เนี่ยหนูจุ๋มนั่งหน้าสุดนะคะ ชั้นบนชั้นสองแล้วแบบ คือวิวมันดีมากเลยอะเห็นไหมกระจกทั่วแบบว่าทุกสารทิศเลยอะสามารถมองเห็นได้อย่างนี้นะทุกคนนะสำหรับอัตราค่าโดยสารที่นี่นะคะ ตกประมาณนะคะหนึ่งปอนด์แปดสิบ พี นะคะสำหรับแบบ single travel นะทุกคนนะ ก็แบบเหมือนเที่ยวเดียวอะนั่งต้นสายถึงสุดสายก็ราคาเดียวนะทุกคน ก็ประมาณรู้สึกว่าน่าจะเจ็ดสิบบาทไทยอะนะ อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ตรงนี้เหมือนกันเนาะ ก็ไม่มีคนขึ้นเขาก็ผ่าน
Morningside Primary.
เนี่ยได้ยินไหมทุกคนเมื่อกี้เขาบอกว่า South Morningside Primary นะคะ ก็นะจะเป็นป้ายต่อไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีประกาศนะสำหรับใครที่ไม่ดูป้ายกลัวว่าหลงป้ายนะคะ อันนี้
For your safety and the safety of others, please follow the guidelines and observe all signage when travelling with us. Next stop, Comiston Gardens.
ทุกคนส่วนสำหรับราคานะคะ day ticket นะ ถ้าเผื่อแบบใครซื้อแบบว่าแบบ คือจะนั่งหลายต่อไปหลายที่แบบอยากได้แบบคุ้มนะคะ มีราคาแบบว่าสี่ปอนด์ห้าสิบนะคะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ อันนี้ราคาต่อวันนะทุกคนคือแบบคุณจะนั่งแบบสิบเที่ยวก็ได้ร้อยเที่ยวก็ได้ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยสำหรับใครที่มาแบบมาทงมาเที่ยวแบบอยากใช้แบบเฮ้ยอยากใช้ให้คุ้มนะคะ ตัวนี้นะคะสี่ปอนด์ห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ คนนอกจากนั้นเนี่ยยังมีแบบเป็นรายเดือนด้วยนะ ตกเดือนละประมาณหกสิบปอนด์นะคะ หรือว่าตกเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณเดือนละประมาณ สองพัน นะคะ สี่ร้อย บาทนั่นเองนะคะ ถือได้แบบว่าถูกมากๆ คุ้มมากๆนะคะ หนูจุ๋มเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ หนูจุ๋มก็จะใช้เป็นแบบรายเดือนนะคะ เป็นบัตรที่เวลาเราขึ้นเนี่ยมันก็จะสแตมป์สแตมป์นะ เออเราไป tap กับเครื่องได้แล้วบอกว่าใช้แบบว่า unlimited นะคะ ใช้เป็นแบบว่านั่งรถเมล์ก็ได้ หรือว่าจะนั่งแบบ tram ก็ได้นะคะ ทุกคน Airlink อย่างเงี้ยก็ได้นะ คือสะดวกมากเลยนะทุกคนนะ
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus.
โอ้ยอยากจะบอกว่ารถดีมากๆเลยอ่ะเบาะแบบเป็นกำมะหยี่อย่างดีอ่ะทุกคนดู เนี่ยเป็นกำมะหยี่นะคะเขาใส่ใจนะคะรายละเอียดมากๆเลยนะ แบบให้ประชาชนได้นั่งแบบกันอย่างสบายนะคะ รถเนี่ยแต่ละทีเนี่ยจะออกแบบเป็นดีไซน์ใหม่ๆมาทุกปีเลยนะ นี่ล่าสุดคันนี้รู้สึกว่าจะล่าสุดของที่สุดแล้วนะ แล้วก็นี่ดูเห็นไหมมีแบบที่แบบพักคงพักหัวเก้าอี้ยาวกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะทุกคนแบบคือแบบนั่งสบายกว่าเดิมมากๆเลยนะทุกคน
Next.
อันนี้เป็นชั้นสองนะที่หนูจุ๋มนั่งนะคะ แต่ว่านี่มันจะมีชั้นล่างนะคะ นี่ เป็นบันไดเดินลงไปนะคะ แต่ว่าก็นะนั่งชั้นสองดีกว่าวิวดีนะคะ แล้วก็คนไม่เยอะด้วยนะทุกคนนะ
Next stop, Viewful.
เดี๋ยวหนูจุ๋มนะคะ จะพยายามนะคะถ่าย รถนะคะ ให้ดูบางส่วนด้วยนะรถ แต่ว่ามันมีคนนั่งอยู่นะ มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องแบบพวก privacy หรือว่าอะไรเงี้ยเข้ามานะ ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อแบบคนลงหมดก็ เดี๋ยวหนูจุ๋มนะคะ ก็จะนะถ่ายให้ดูนะคะว่าบรรยากาศนี้มันเป็นยังไงนะคะ
Up on the housetop.
นะคะก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดูจุ๋มด้วยนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่จะมาอยู่หรือว่าจะมาเที่ยวนะคะ วันนี้หนูจุ๋มต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
Next stop, White House Loan.
ทุกคนเดี๋ยวหนูจุ๋มนะคะ
Next stop,
จะต้องเตรียมตัว ลงแล้วนะคะ
Lothian Road.
เดี๋ยวให้ดูอากาศก่อน
Stop X C.
แย่มากทุกคน ข้างล่างว่างมากเลยทุกคน Thank you.